มีคำถามนะครับว่าเราควรตรวจว่าตัวเองติดโควิดเมื่อไหร่นะครับสำหรับผู้ไปสัมผัสโรคตอนนี้ทุกคนก็คงบอกว่าโอ๊ยมันใกล้ตัวกันไปหมดเลยนะครับอันดับแรกก่อนเลยเนี่ยเราต้องมาแยกก่อนว่าเราเนี่ยอยู่ในกลุ่มที่มีความเสี่ยงสูงความเสี่ยงปานกลางหรือความเสี่ยงต่ำนะครับคำว่าความเสี่ยงสูงเนี่ยก็หมายความว่าเราเนี่ยไปสัมผัสหรือไปพูดคุยกับคนที่รู้ว่าเป็นโรค โควิด positive บวกนะฮะอาจจะรู้ที่หลังก็ได้นะฮะ ส่วนคนที่นอกเหนือจากนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงปานกลางและความเสี่ยงต่ำนะครับขอยกตัวอย่างกรณีหนึ่งนะฮะก็เมื่อวานเนี่ยมีน้องโทรมาถามพี่ครับผมจะทำยังไงดี คนข้างบ้านเนี่ย มาตรวจเจอโควิดบวกนะฮะไปโรงพยาบาลแล้วนะฮะผมจะต้องตรวจไหม คำแรกผมต้องถามว่ากรณีที่อยู่คนข้างบ้านเนี่ยเราถือเป็นความเสี่ยงต่ำก่อนเพราะว่าเราไม่ได้สัมผัสเขาใช่ไหมครับ คำถามที่2คือว่า ครั้งสุดท้าย ที่เราไปคุย นะคุยกับเขาเนี่ยจะใส่แมสไม่ใส่แมสก็เหอะไปคุยกับเขาเนี่ยเมื่อไหร่นะครับน้องก็บอกว่าอ๋อประมาณสัก5วันก่อนนะฮะดังนั้นเรานับนั้นเป็นวันที่1นะครับหลังจากวันที่เราวันสุดท้ายที่เราเจอกับเขาโดยแบบตัวต่อตัวนะครับหรือจะอยู่ในห้องอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ไปอีก7วันนะครับ ก็มาตรวจ PCR ของโควิดนะครับระหว่าง7วันนี้เนี่ยก็กักตัวเองนะฮะคือเราไม่รู้เราติดไม่ติดก็คือกักตัวเองเพื่อไม่ให้สัมผัสคนอื่นนะครับ แล้ว อย่างกรณีอย่างนี้เนี่ย จะได้ตรวจ PCR โควิดฟรีไหม ตามเกณฑ์ของกรมควบคุมโรคเนี่ยนะครับ การตรวจโควิด PCR สำหรับโควิดฟรีเนี่ยนะครับสำหรับบุคคลทั่วไปเนี่ยก็จะมีอยู่2หลักเกณฑ์ใหญ่ๆอันที่1เลยก็คือว่าต้องมีไข้ นะฮะคือ 37.5 องศานะครับร่วมกับมีอาการไข้หวัดมีผื่นท้องร่วงอะไรแล้วแต่แล้วก็ไปในที่เสี่ยงแน่นอนตอนนี้มันเสี่ยงทุกแห่งอาจจบกันก็สามารถตรวจโควิดฟรีได้นะครับอันที่2ก็คือมีภาวะปอดอักเสบอันนี้ตรงตัวนะฮะเข้าโรงพยาบาลเราตรวจให้นะส่วนอันสุดท้ายเนี่ยก็คือในคนที่ไม่มีอาการแต่ไปสัมผัสกลุ่มเสี่ยงมากเนี่ยอันนี้กรมควบคุมโรคเขาจะส่งโค้ดมาเป็นกรณีกรณีไปว่าในกลุ่มไหนกลุ่มไหนกลุ่มไหนเป็นต้นนะครับซึ่งโดยทั่วไปแล้วเนี่ย กลุ่มนี้เขาจะรู้อยู่แล้วจากนั้น2กลุ่มแรกสำหรับคนบุคคลทั่วไปเนี่ยต้องบอกก่อนว่าถ้าไม่มีไข้นะครับนะฮะถ้าไม่มีไข้หรือไม่มีภาวะปอดอักเสบเนี่ยนะครับ ก็จะไม่ได้เข้าโค้ดของตรวจ PCR ฟรีนะครับแม้ว่าเราจะสัมผัสคนไข้ที่เป็นโควิดบวกก็ตามนะครับสำหรับคนทั่วไปนะครับต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ <laughs> คือมันก็มีแบบว่าโดน <laughs> นึกออกไหมนะคนหน้างานอ่ะคนหน้างานทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมอะไรเงี้ยคือสงสารคนหน้างานนะครับเข้าใจนิดนึงนะฮะคือถ้าเราโค้ดไปเนี่ย แล้วเราเบิกไม่ได้เนี่ยเราก็อดตายนะ <laughs>